ช่วยคิดช่วยทำโดย เฟอร์เมนเต้ ชาหมักคุณภาพดีดื่มง่ายได้ประโยชน์ ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์
เริ่มต้นเช้าวันใหม่เติมความสดชื่นให้คุณด้วยเฟอร์เมนเต้เฟอร์เมนเต้ประกอบด้วย ดี เอส แอล และ อี จี ซี จี ใส่ใจตัวเองแม้ทำงานหนักด้วยการทานอาหารหลากหลายครบ ห้า หมู่ ออกกำลังกายสม่ำเสมอและพักผ่อนให้เพียงพอ เดินตามความฝันเพื่ออนาคตข้างหน้าเฟอร์เมนเต้มีวิตามิน บี หนึ่ง มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของหัวใจ วิตามิน บี สอง ที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามระบบประสาท ออกกำลังกายทุกวัน ดีทุกวันเฟอร์เมนเต้คัดสรรส่วนประกอบจากธรรมชาติเฟอร์เมนเต้รสชาติดีมีประโยชน์เฟอร์เมนเต้หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำหรือค้นหาคำว่าเฟอร์เมนเต้
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางช่อง YouTube ช่วยคิดช่วยทำท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก
ถึงแม้ว่าต้องทำงานตลอดทั้งวันแต่หญิงให้ความสำคัญกับการดูแลเอาใจใส่ตัวเองเสมอ
วิทยุครอบครัวข่าวนะคะวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการ News from Home ซึ่งวันนี้หลาย
ค่ะ
หญิงดื่มเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์
คนคงตั้งตารอฟังการ วิเคราะห์นะคะของแขกรับเชิญประจำวันอังคารของเราท่านอาจารย์ดร.ศุภวุฒิ
ชาขาวชาเขียว ผสมสมุนไพร
สายเชื้อที่ปรึกษากลุ่มการเงินเกียรตินาคินภัทรอาจารย์เป็น
หอมละมุนดื่มง่าย
ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์
ประธานสภาพัฒน์ แล้วก็ยังเป็นที่ปรึกษาของท่านนายกรัฐมนตรีด้วยมีข่าวใหญ่เกิดขึ้นมาเป็นระดับโลกเลยทีเดียวนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการทำความตกลงกันได้เรื่องของภาษีนำเข้าระหว่างประเทศอภิมหายักษ์ใหญ่สองประเทศด้วยกันก็คือสหรัฐอเมริกากับจีนเมื่อวานก็เลยเป็นข่าวใหญ่มากๆแล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงเช้าวันนี้ด้วยนะคะวันนี้เรามาฟังความคิดเห็นกันจากท่านอาจารย์ดร.ศุภวุฒิ สายเชื้อกันนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะเมื่อวานถือว่าเป็นข่าวดีไหมคะเห็นหุ้นเฮิ่นในถ้าเกิดเมื่อวานบ้านเราเปิดตลาดหุ้นหุ้นคงขึ้นเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ก็หุ้นที่อเมริกาก็ขึ้นไปเยอะนะครับ หุ้นดาวโจนส์
ค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ขึ้นไปสามเปอร์เซ็นต์กว่าๆแล้วก็ NASDAQ ขึ้นไปสี่เปอร์เซ็นต์กว่าๆภาพภาพโดยรวมแล้วก็ดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้นนะครับเงินทองราคาก็ปรับลดลงแล้วก็สะท้อนให้เห็นว่าเอ่อ
ค่ะ
ตลาดเนี่ยรู้สึกว่าดีใจขึ้นนะครับ
อืม
ว่า
รับข่าวดี
ย้ำนะครับว่ามันเป็น เรื่องชั่วคราว ลงคล้ายๆกับสงบศึกกันเก้าสิบวัน
ชั่วคราวเก้าสิบวันนะเหมือนเหมือนที่เขาทำให้หลายๆประเทศรวมถึงไทยด้วยถูกไหมคะเก้าสิบวัน
ใช่ครับแต่ว่ากรณีของจีน เก้าสิบ วันมันจะถอยหลังไปอีกของเราเนี่ยของประเทศอื่นๆส่วนใหญ่เนี่ยก็จะ เก้าสิบ วันหมดไปวันที่ เจ็ด กรกฎาคม
ค่ะ
จีนเนี่ยก็จะหมดวันที่ เก้า สิงหาคมเพราะว่ามันทีหลังนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับถามว่าเอ่อที่ตกลงตกลงกันคืออะไรก็คือตกลงกันคือว่า อเมริกายังเก็บภาษีจีนอยู่นะครับ
ค่ะ
เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์รวมเป็น
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ที่เก็บพื้นฐานทุกประเทศอยู่ในปัจจุบันนี้ชั่วคราวแล้วก็จีนโดนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าอเมริกาอ้างว่าเอ่อจีนเนี่ยมีส่วนในการทำให้มีการเอ่อขายสารตั้งต้นที่จะทำให้ยาเสพติดเฟนทานอล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็เลยโดน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเอ่อจีนก็ก็จะเก็บอ่าอเมริกาเนี่ยสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นี่ไอ้สามสิบกับสิบเนี่ยดีกว่าที่ตลาดคาดเอาไว้เยอะเพราะว่าทรัมป์เคยพูดว่าเออแปดสิบเนี่ยกำลังดีนะครับ
ค่ะ
พอมาเป็นสามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยถือว่าดีขึ้นไหมก็ต้องบอกว่าดีขึ้นเพราะว่านักเศรษฐศาสตร์เนี่ยมองกันว่าอย่างนี้ถ้าเกิดภาษีมันสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย หรือมากกว่านั้นเนี่ยถือว่าเป็นการตัดขาดความสัมพันธ์ทางการค้าคือค้ากันไม่ได้
ค่ะ
พอมาเป็นสามสิบเนี่ยก็เลยยังค้ากันได้แต่ย้ำนะครับว่าอันนี้ก็ยังเป็นอัตราภาษีที่สูงมากมากมาก
อืม
เมื่อเทียบกับสมัยก่อนทรัมป์ซึ่งภาษีของอเมริกาเฉลี่ยแค่สองเปอร์เซ็นต์ครึ่ง
ค่ะ
นะครับนั่นก็ขึ้นไปสิบเท่าอยู่ดี แต่มันก็ยังมีเยื่อใยกันอยู่ นะครับ
ค่ะ
ก็นั่นคือภาพแล้วก็แน่นอนต้องมีการเจรจากันไปอีกเก้าสิบวันคำถามที่คนจะถามเยอะคือว่าตกลงอันเนี้ยใครยอมใคร
อ๋อค่ะอาจารย์
ส่วนใหญ่ก็ต้องบอกว่าอเมริกายอม
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเดิมทีทรัมป์เคยขู่เอาไว้ว่าเนี่ย ห้ามประเทศอื่นตอบโต้นะใครตอบโต้จะโดนหนักแล้วอเมริกาจะอัดจะอัดให้พังไปเลย ก็กลายเป็นว่าไม่ใช่กลายเป็นว่าจีนเนี่ยถ้าดูอย่างเงี้ย ได้เอ่อได้ข้อตกได้เงื่อนไขที่ดีกว่าหลายคน
ค่ะ
อังกฤษที่เพิ่งเพิ่งตกลงกันไปเนี่ยอังกฤษเนี่ยเกินดุลการค้ากับอเมริกาด้วยซ้ำ ก็ยังโดนเก็บสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้อะไรเปาะแปะค่อนข้างมากแล้วยังต้องเปิดตลาดให้อเมริกาเยอะแยะนะครับอังกฤษเนี่ยคือยอมทุกอย่าง
ค่ะ
เชิญทรัมป์ไปเจอคิงชาลส์ด้วย
เออค่ะ
ก็ยังโดนส่วนจีนไม่ยอมเลยในที่สุดแล้ว อเมริกาก็ต้องยอมบินไปเจรจากับกับเอ่อกับจีนที่เจนีที่สวิตเซอร์แลนด์ที่เจนีวา
หาประเทศกลางไปนะไม่มีใครต้องเป็นประเทศเป็นกลาง
จีนไม่ยอมบินไปหานะ
ค่ะค่ะ
คนอื่นเนี่ยบินไปหาหมดไม่ว่าจะนายกแคนาดาไม่ว่าจะนายกอังกฤษใครๆญี่ปุ่นญี่ปุ่นบินไปหาหมดก็ไม่ได้ได้อะไรที่ดีไปกว่าที่จีนเขาไม่ยอมบินไปหาด้วยซ้ำ
ค่ะ
ภาพภาพโดยรวมเนี่ยเป็นอย่างนี้แต่ก็แน่นอนว่าการเอ่อการทำทำสงครามการค้าเนี่ยมันไม่ดีสำหรับทั้งสองประเทศแหละอเมริกาเองทรัมป์ก็คงกลัวรู้ว่าเดี๋ยวของจะขาดเยอะแยะประชาชนจะบ่นมาก
ค่ะ
จีนเองก็มีของเหลือเยอะแยะเลยขายไม่ได้นะครับ ผมคิดว่านี่คือภาพรวมๆที่เราเห็นคราวนี้คำถามก็คือว่า แล้วอย่างนี้เนี่ยมองไปข้างหน้าเนี่ยมันจะดีขึ้นไหม
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่า จริงๆแล้วมันยังไม่ดีเท่าไหร่ คือเพราะว่าอะไรเพราะทรัมป์เนี่ยในสุดแล้วก็ยังไม่ได้สามารถที่จะกดดันจีนให้คลายมาตรการต่างๆที่อเมริกาบ่นเสมอว่าจีนเนี่ย เอาเปรียบอเมริกาอย่างเช่นเรื่องการที่บังคับให้ไปลงทุนในประเทศเอ่อจีนและต้องให้คนจีนมาร่วมลงทุนด้วยเรื่องการ
ค่ะ
ถูกขโมยทรัพย์สินทางปัญญาเรื่องหลายๆเรื่องเลยที่อเมริกานักธุรกิจอเมริกาถูกกีดกันเนี่ย ก็ยังไม่ได้รับการพูดถึงเลยนึกออกไหมนี่มันแค่ถอยกันคนละก้าวเท่านั้นเองอเมริกาไม่ได้สิ่งที่ต้องการเลยและที่แย่ที่สุดก็คือว่าอเมริกาเนี่ยเสียเพื่อนเพราะไป
อืม ค่ะ อืม
ที่เพื่อนไปก่อน
ค่ะค่ะ
ฉะนั้นทุกประเทศเนี่ย รู้สึกเสียความรู้สึกกับอเมริกาอย่างมากนะไม่ว่าเป็นแคนาดาไม่ว่าจะเป็นเม็กซิโกไม่ไม่ว่าจะเป็นประเทศยุโรปหรือแม้กระทั่งประเทศไทย
ค่ะ
คือเดิมทีเนี่ยนะครับนโยบายเดิมทีแล้วก็แนวทางเดิมทีของของโจไบเดนเนี่ย
อืม
ตอนนั้นคือสร้างแนวร่วม เพื่อจะสกัดจีนสร้างแนวร่วมเพื่อที่จะเอ่อให้จีนถูกโดดเดี่ยว
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ตอนนี้กลายว่าจีนเนี่ยไม่ถูกโดดเดี่ยว
ค่ะ
กลายเป็นว่ายืนอยู่ข้างให้มีระบบการค้าที่มีกฎเกณฑ์ที่เป็นประโยชน์กับทุกประเทศนึกออกจีนเลยไปยืนข้างนั้นแทนไปไปยืนอยู่ข้างเอ่อระบบการค้าเสรีที่มีกฎมีเกณฑ์ระดับเอ่อระดับพหุภาคีสังเกตว่าไปเจรจาที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเป็นที่ตั้งขององค์กรการค้าโลก นะครับซึ่งเป็นระบบการค้าพหุภาคี ไม่ใช่มา ประเทศใหญ่มาบี้ประเทศเล็กๆในระดับทวิภาคีอย่างที่ทรัมป์ทำอยู่
ค่ะ
ฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าออกมาทรัมป์เองก็ไม่ได้เลยสิ่งที่ตัวเองต้องการในด้านของการการเมืองระหว่างประเทศและการค้าระหว่างประเทศ
อืม
แต่ที่สำคัญตามมาก็คือว่าทรัมป์เคยสัญญาเอาไว้ว่าจะเก็บภาษีศุลกากรแล้วรวยเยอะๆรัฐบาลจะรวยเยอะๆแล้วเอาไอ้ส่วนเกินของรายได้ที่ได้ตรงนี้มาเนี่ย
อืม
โปะการเอ่อจะออกกฎหมายลดภาษี ให้คนอเมริกา ตอนนี้มันมีการนำเสนอร่างการลดภาษีของอเมริกา ซึ่งร่างอันเนี้ยมันจะทำให้อเมริกาขาดรายได้รัฐบาลอเมริกาเนี่ยขาดรายได้แล้วขาดดุลงบประมาณ อีกสิบปีข้างหน้าเนี่ยประมาณสักหกพันกว่าล้านเหรียญสหรัฐ
เรียกว่าเรียกว่ามาทำสงครามการค้ากับ ประเทศต่างๆโดยเฉพาะพันธมิตรเนี่ยเพื่อที่จะหาเงินไปไปสร้างประชานิยม
ใช่ครับไปโปะเอ่อนโยบายลดภาษีซึ่งจะจะเป็นนโยบายที่แพงมากเพราะว่าจะทำให้รัฐบาลอเมริกามีหนี้สินเพิ่มขึ้นเนี่ยสักหกกว่าล้านล้านเหรียญ
อื
สหรัฐ
ม
อีกข้างหน้านะครับ
ค่ะ
เอ่อบวกกับดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายอีกเพราะตอนนี้รัฐบาลเขาดอกเบี้ยเขาบานเบอเลยตอนนี้รัฐบาลอเมริกาเนี่ยหนี้สูงมากประมาณยี่สิบหกล้านล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยมันก็เลยบวกไปว่า อเมริกาเนี่ยจะหนี้จะเพิ่มได้อีกประมาณเก้าจุดหนึ่งล้านล้านเหรียญสหรัฐในสิบปีข้างหน้า คราวนี้
อ๋อ
โม้ว่าไอ้ไอ้ภาษีศุลกากรเนี่ยจะไปโปะตรงนี้ปรากฏว่าถ้าเก็บภาษีได้เปาะแปะแบบเนี้ยมันจะเก็บไม่ได้หรอกอย่างมากเก็บได้สักประมาณสามสามล้านล้านหรือสี่ล้านล้านเหรียญสหรัฐมันก็หายไปครึ่งหนึ่ง
อืม อ่า
ฉะนั้นอเมริกาจะมีปัญหามากว่ารัฐบาลเนี่ยจะใช้จ่ายเกินตัวแล้วสาธารณะสูงมาก ตอนนี้ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์จี
อืม
ดี พี ไปแล้ว
ค่ะ
ไปอีกสักสามสิบปีเนี่ยมันจะกลายเป็น ร้อยห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี เลยไทยเราเนี่ยบ่นบ่นกันว่าเรามีหนี้สาธารณะหกสิบกว่าหกสิบเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี เราก็หนาวแล้ว
ค่ะ
เขาเนี่ย ขึ้นไป เป็นร้อยแล้วแล้วจะเป็นกลายเป็นร้อยจะกลายเป็นถึงประมาณสักร้อยห้าสิบได้ด้วยซ้ำถ้าถ้าแนวโน้มเป็นแบบนี้นะครับ
อืมค่ะอาจารย์
ฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยอเมริกายังไม่พ้นบ่วงของปัญหาทางเศรษฐกิจหรอกก็ต้องดูกันต่อไปว่า ไอ้ตกลงเก้าสิบวันนี้จะเจรจากันรู้เรื่องหรือเปล่าแล้วก็ประเทศอื่นด้วยสำหรับเราเราก็มีแรงกดดันนะครับว่าเราก็ต้องรีบเจรจาให้ได้เพราะว่าเราเจรจาไม่ได้เราจะโดนภาษีสามสิบหกเปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่เพราะเดี๋ยวก็ใกล้ถึงวันแล้วนะคะอาจารย์เดือนกรกฎาคม
วันที่เจ็ดใช่ครับ
เจ็ดค่ะค่ะอาจารย์แล้วเราจะไปยังไงต่อไปถ้าถ้าดูจากแนวทางที่เขาเจรจากับจีนแบบนี้ค่ะอาจารย์
คือดูเราก็เห็นจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อรูปแบบที่เราเห็นคือรูปแบบของอังกฤษอันนั้น เจรจาสำเร็จแล้วจริงใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้ของอังกฤษจะเห็นชัดว่าทางฝ่ายทรัมป์เนี่ยยังไงเขาก็ ยืนพื้นภาษีสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ซึ่งเราก็สิบเปอร์เซ็นต์เป็นอย่างต่ำ
ค่ะ
นะ แล้วก็คงแล้วก็มีการบีบบังคับให้มีการเปิดตลาด ซึ่ง
อืม
กรณีของอังกฤษนี่ถูกบีบบีบให้เปิดตลาด เอ่อ ค้าสินค้าเกษตรโดยเฉพาะพวกเนื้อวัว
ค่ะ
ไทยเราก็คงจะโดนอย่างเช่น เนื้อวัวแล้วก็เนื้อหมูด้วย
อืมค่ะอาจารย์
ครับแล้วอีกเรื่องอื่นอย่างเช่นผักผลไม้ต่างๆคราวนี้เอ่อแล้วก็อาจจะมีธัญพืชต่างๆอย่างเช่นข้าวโพดอย่างเช่นเอ่อถั่วเหลืองอะไรและอื่นๆ
ค่ะ
ฉะนั้น ภาคเกษตรของเราเนี่ยจะโดนกดดันมากที่สุด นะครับแล้วภาคเกษตรของเราเนี่ยเป็นภาคที่จะพยายามปิดมากที่สุดคืออเมริกาเขาบอกเลยว่าเขาเขาทำการประเมินไอ้การค้ากับทุกประเทศของไทยเนี่ยเขาประเมินว่าภาษีที่เราเก็บสำหรับการนำเข้าสินค้าเกษตรสูงถึง ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเป้าแล้วเรายังมีมาตรการกีดกันที่ไม่ใช่ภาษีในภาคเกษตรอีกเยอะแยะมากโควต้าอะไรต่างๆเนี่ย ฉะนั้นผมคิดว่าของไทยเราเนี่ยถ้าจะเจรจาสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ย ขึ้นอยู่ด้านด้านเกษตรเป็นหลักนะครับ
อืมค่ะอาจารย์งั้นก็ต้องรอรอแล้วแล้วแล้วเรายังไงอะคะอาจารย์เราจะไปเจรจาอะไรอย่างไรดีอะคะอาจารย์
ก็นี่แหละครับเขาจะเรียกร้องเรื่องเกษตรถ้าเราไม่ยอมเรื่องเกษตรก็มีความเสี่ยงมากที่ว่าสินค้าที่เราส่งออกไปที่อเมริกาเนี่ยที่อเมริกาเขาประเมินมูลค่าประมาณหกหมื่นกว่าล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยมีสิทธิ์จะ
ค่ะ
มีสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์หกหมื่นกว่าล้านเหรียญก็อย่างที่เราทราบก็คือประมาณสองประมาณสองล้านกว่ากว่าล้านล้านบาทเนี่ยครับ
ค่ะ
นะครับก็เหลือประมาณประมาณสักเกือบ เอ่อสิบเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ครับ
อืมค่ะอาจารย์งั้นเราก็ลุ้นกันต่อไปนะว่าเราจะเจรจาได้อย่างไรคงต้องเจรจาตั้งแต่ในในประเทศก่อนนะคะอาจารย์เพราะว่าจริงๆเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่กระทบความรู้สึกของเกษตรกรแล้วก็ ก็ก็ก็เรียกว่าทำลายฐานเสียงของพรรคเพื่อไทยได้เลยทีเดียวถ้าเกิดเจรจาแล้วทำให้เกษตรกรเสียเสียประโยชน์มากมากหรือว่าไม่ถูกใจนะคะอาจารย์อันนี้เป็นเป็นเรื่องที่มีความยากมากเลยเหมือนกัน
แต่แต่ว่าก็ไม่รู้ล่ะก็มีคนที่ส่งออกไปที่อเมริกาเนี่ยรู้เอ่อหลายคนจะไม่รู้นะครับว่าเราส่งมาที่อเมริกาเนี่ย เอ่อลูกค้ารายใหญ่ที่สุดที่ซื้อข้าวหอมมะลิไทยก็คืออเมริกา แล้วก็สินค้าอื่นๆที่เราส่งไปที่อเมริกาสินค้าของคนไทยที่ส่งไปที่อเมริกา รวมมูลค่าทั้งหมดเนี่ยเอ่อรวมได้จริงๆได้สบายๆเลยประมาณห้าแสนกว่าล้านบาท
ค่ะอาจารย์อ่ะแล้วก็ติดตามกันต่อไปนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะขอบพระคุณนะคะ
ครับ
อาจารย์ดร.ศุภวุฒิ สายเชื้อค่ะที่ปรึกษากลุ่มการเงินเกียรตินาคินภัทรประธานสภาพัฒน์วันนี้หมดเวลาของรายการ News from Home แล้วค่ะดิฉันศิริบูรณ์ ณัฐพันธ์ลาท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางช่อง YouTube ช่วยคิดช่วยทำกันไปก่อนแต่พรุ่งนี้มาคุยกันเรื่องสมุนไพรวันนี้สวัสดีค่ะ
ช่วยคิดช่วยทำโดย เฟอร์เมนเต้ ชาหมักคุณภาพดีดื่มง่ายได้ประโยชน์ ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์